ครับพบกับบรรยากาศการชกของมวยคู่เอกนำรายการศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกรเมื่อวันศุกร์ที่ 6 มีนาคม โดยการจัดของเสี่ยเนาวิรัตวชิระรัตนวงศ์ครับวันนั้นยอดค่าผ่านประตูนี่เกิน 2 ล้านเลยนะครับ
ครับผม
สุดยอดจริงๆ
ก็ถือว่าเป็นรายการที่คนมวยเฝ้ารอคอยนะครับ
ครับและคู่นี้ก็เป็นคู่ที่โอ้ถ้าไม่ใช่รายการอย่างนี้ก็คงไม่มีโอกาสได้มาชกกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นคู่มวยต่างศึก นะต่างกลุ่มนะมุมแดงนี่คือ 3A ไก่ย่าง5ดาว
ครับ
นะส่วนมุมน้ำเงินคือพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ยกแรกครับยกแรก
อันนี้ ครับ
คือยกที่1
ก็ทักทายกันด้วยกันคอนะครับ
ครับกางเกงสีแดงนั่นคือ 3A ครับจากกลุ่มเพชรลุมพินีนะศึกเพชรยินดีของเสี่ยเนาส่วนน้ำเงินนี่เป็นกลุ่มของบ้านพลเมืองดี
ครับ ครับผม
ศึกเกียรติเพชรแล้วก็น้ำเงินนี่เป็นมวยในสังกัดของศึกจิตเมืองนนท์
ครับ
คุณสมจิตเป็นแก้วโปรโมเตอร์ศึกจิตเมืองนนท์แต่ว่าอยู่ในกลุ่มบ้านพลเมืองดี เป็นคู่ที่ถือโอกาสรอมานานมากโดยเฉพาะน้ำเงินนี่ไฮไลท์เขาคือยอดมวยไทยปี 2556 นะ
ครับ
ส่วนปี 2557 นี่กำลังลุ้นอยู่ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งนะถ้าหากว่าเขาชนะในวันนี้ได้
ครับ
ก็จะเป็นตัวเต็งโอกาสสูงมากที่จะคั่วยอดมวยไทยอีก1 พ.ศ.ครับ
ก็ถือว่าเป็นจอมเตะก้านคอรายหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็คู่นี้ก็บอกเป็นคู่มวยในฝัน คือปกติมันเจอกันไม่ได้นะครับ
ครับ
ยากที่จะเจอกันนะครับ
เป็นมวยคลาสสิกสมองมวยฮะซื้อแปะริกอาจารย์ทั้งคู่เลยทีเดียวดูเกมครับจังหวะของ 3A นี่มวยซ้ายครับ
ครับ
ส่วน
พันพยัคฆ์ก็ซ้ายเช่นกัน
พันพยัคฆ์ก็ซ้ายเหมือนกันคือพันพยัคฆ์นี่เขาได้หลายแบบอะหมดยกที่1ยกแรกนี่ดูใจดูจังหวะกัน
ครับ
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าสีเสื้อหน้าเสือชื่อมวยชั้นมวยกระดูกมวยอยู่ที่ 3A
มาก่อนแล้ว 3A
ไปก่อนหน้าเสือไปก่อนนะมีประมาณ
ครับ
2-1 ถึง 5-2 เลยทีเดียว
ครับ
นะ
ก็ดูนะครับ 3A
เกมยังมองไม่ออกว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร
ครับผม
แต่ว่าเขาให้ชื่อให้ชั้นให้เครดิตของ 3A
ครับต้นยก2นี่ 3A นี่มาถึงเน้นขาครับพี่แกะ
ครับ
ก็เขาบอกว่าสูงนักขอให้ตัวเท่ากันนะครับตัดให้ร่างให้สั้นลงครับ
กะ แต่ว่าพันพยัคฆ์นี่เครื่องยังไม่ร้อน นะได้สดได้หนุ่มได้ห้าวนี่ครับ 3A พยายาม ต่อยหมัดแล้วก็เจาะลงที่ขาตลอดครับปักต่อยหมัดขวาง
นี่ครับ
วงในพันพยัคฆ์
นี่ครับโอ้ยศอกครับแม
นี่ฮะ
่
พันพยัคฆ์ยังใจเย็น
ครับ
แบบ ยังไม่ใช้ความสดบทมวยเก่าแต่นี่มีโต้แล้วครับซ้ายคืน
โอ้ เขาบอกว่าซ้ายยาวๆนะครับต้องอยู่ที่พันพยัคฆ์แหละครับ
ครับ ซ้ายคืน
โอ้ยนี่เลยหัวครับ ศอกกับศอกแข้งกับแข้ง
ความเก๋าของมวยรุ่นพี่ครับ นี่ 3A เตะซ้ายพันพยัคฆ์โต้คืนไม่โดนเนี่ย จังหวะนี้ครับทำให้ หน้าเสือนี่ฮะเตะซ้ายกินเปล่าไป2 เม็ดแล้วนะ 3A โดยที่พันพยัคฆ์โต้ไม่ได้เลยหมดยก2นี่
ครับ
3A มีไปประมาณ 2-1 ถึง
สองช่วง
5-2 ครับ
ครับสองช่วงตัวนะครับ
2-1 ถึง 5-2 เลยทีเดียวขึ้นยก 3แล้วพันพยัคฆ์เริ่มติดเกียร์หน้า
ไป ครับ
แล้วก็ต้องสู้แล้วต้องขยัน 3A พยายามหักเหลี่ยมหักไม่ไป
ต้องเดินแหละครับเพราะตั้งรับนี่ไม่ดีแล้ว 3A นี่แกเจาะขาครับ
ใช่ถ้าตั้งรับนี่ความเก๋ารุ่นพี่ขู่ตลอดเลย 3A
ครับ
ใจพี่ใจน้องหรือเปล่า แต่ว่าระดับยอดมวยแล้วนะพันพยัคฆ์นี่แล้วก็สีเสื้อค่ายจิตเมืองนนท์ด้วยเริ่มประสานแข้งฮะซ้ายคนละที
นี่
ไปแล้วครับซ้ายของ 3A ทีบหน้าพันพยัคฆ์เดินต่อแล้วครับเกียร์หลังเอาไว้ข้างล่างแล้วตอนนี้พันพยัคฆ์ โอ้ยวางเลยครับเกมเริ่มเบียดแล้วตอนนี้
อุ้ย ครับซ้ายต่อซ้ายครับ
หน้าเสือตลาดหลักทรัพย์ลุมพินีเริ่มเบียดแล้วครับ จาก 5-2 ของ 3A ต่อตอนนี้เหลือ2รองแล้วครับ
ครับผม
เหลือ2รอง
นี่ครับ
ราคายังอยู่ที่ 3A เกี่ยวแล้วโต้คืนไม่ได้ฮะ
ครึ่งแข้งครึ่งเข่านะครับ
แกเตะและพับขาเก่งฮะพันพยัคฆ์นี่ฮะเตะมาติดบังพันพยัคฆ์เริ่มจับทาง 3A ได้แล้วครับนี่ฮะไม่ดึงก็บังซ้ายของ
เอาละ
3A ฮะพันพยัคฆ์ไม่ดึงก็บังเอาไว้อาวุธทีบนี่ฮะโอ้เริ่มมาแล้วครับราคาเริ่มที่จะเบียดแล้วตอนนี้
ครับ
เสมอไหนเสมอกันแล้ว
นี่ครับซ้ายยาวๆครับ
นี่อยู่ช่วงปลายยกที่3ปลายยกที่3นี่โอ
โอ้ย้
ไปแล้วครับตอนนี้ชี้ไปที่พันพยัคฆ์แล้วครับ
ครับ
ราคาเริ่มไปที่มวยสดมวยหนุ่มมวยห้าวเข็นเข็นเข็น
ซ้ายแม่ไม่ถนัดเท่าไหร่
จังหวะไม่ไปฮะ ก็ได้ไม่เท่าไหร่ อาการมวยของ
ซ้าย
3A เริ่มแกว่งแล้ว
ครับ
เริ่มแกว่งนะมวย
มันหนีไม่ออกพี่แกเพราะยาวเหลือเกินนะครับพันพยัคฆ์ยาวๆนะครับ
ดูแผ่ว ครับ โอ้โห ความยาวนี่ครับเห็นไหมราคามาที่ทางด้านพันพยัคฆ์แล้วครับ
อันนี้เขาบอกเปลี่ยนเสิร์ฟแล้ว
เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับ แต่ก็ยังไม่ไปเท่าไหร่นะ2
ไอ
ยกก็ยังเชื่อว่า 3A มีสิทธิ์ที่จะเบียดเหยียบคันเร่งแซงคืนได้เหมือนกันเกี่ยวแล้วโต้ครับโอ้เกี่ยวแล้วโต้ไม่ได้อีกเหมือนกัน
ครับ แหม
นี่ครับ
ต้องบอกพันพยัคฆ์นี่ลูกนี้ลูกถนัดนะครับ
โอ้โหนี่เกี่ยวแล้ว
โอ้ยเอาคืนครับ 3A
กัน 3A เกี่ยวแล้วโดนหมัด เกี่ยวแล้วโดนหมัดแล้วอาการไม่ดีแล้วครับนี่ฮะ
โอ้โหสายแน่นๆ
โอ้โหพอเกี่ยวทีไรหมัดซ้ายของพันพยัคฆ์นี่ยาวมือแข้งขาแกยาวอยู่แล้วครับ
โอ้โหเกมนี้มันเริ่มจะเป็นใจให้พันพยัคฆ์นะครับ
นี่ฮะ ดูครับ
โอ้ 3A นี่โอ้ไม่พ้นครั้บ
โอ ยเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วตอนนี้นะเปลี่ยนเสิร์ฟมาอยู่ที่พันพยัคฆ์แล้วครับ
โอ้โห ครับ
นี่ฮะเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับพันพยัคฆ์ต่อแล้วครับตอนนี้ฮะ
เริ่มออกทะเลครับโอ้ยซ้าย
ต่อเลยครับเริ่มขยับแล้วครับ
อ้าวครับ 3A เริ่มจะจั่วลมครับ
ตลาดหลักทรัพย์นะฮะแต่ว่าเกมนี้ฮะพันพยัคฆ์ไม่กลัวแล้ว
ครับ
ชื่อเอาไว้เรียกชั้นเอาไว้วางของกระดูกเอาไว้ต้มซุปแล้วตอนนี้ฮะ
<laughs> ครับ
นี่เป็นการทายอนาคตแล้วฮะเป็นการวัดอนาคตแล้วครับพันพยัคฆ์ไม่กลัวแล้วครับมวยรุ่นพี่หูชกแบบฉลาดด้วยนะเวลาแกเตะนี่แกอิงเชือกไว้ตลอด
โอ้โห ครับ แหมเขาเมื่อกี้นี้ล้มนี่เป็นเรื่องนะครับ
แต่นี่ฮะแก
เอาครับ 3A หาจังหวะ
นี่มวยประเภทซื้อแปะอย่างพันพยัคฆ์นี่ถ้าลองได้ตั้งรับเนี่ยคู่ต่อสู้ไล่ยากนะ
ครับ
มวยแนวนี้ถ้าหากว่า ใครก็แล้วแต่จะเป็น 3A หรือพันพยัคฆ์เนี่ยถ้าลองนำแล้วนะไล่เขายากนะ
ตามยาก
ตอนนี้พันพยัคฆ์เป็นฝ่ายนำแล้วครับ
ครับ
ในสายตาของเซียนมวยนี่ให้พันพยัคฆ์เป็นต่อแล้วครับ
ก็ดูว่าพอได้เปรียบนิดหน่อยไปยาวนะครับทรงมันดีโอ้
โอ้ยโอ้ยเถียงทุกดอกโต้ทุกจังหวะ
โห เนี่ยได้ใจเลยครับ
ซ้ายแต่ละดอกแต่ละเม็ดของพันพยัคฆ์นี่ยาวๆครับ ดูครับ 3A ต้องเร่งแล้วครับแต่ว่าจังหวะเริ่มขาดขาดเกินเกินตลอดครับ 3A
อันนี้ก็ภาษามวยออกทะเลเหรอพี่แก
เราไม่อยากจะบอกว่าเขาออกทะเลนะเพราะ 3A ก็ซื้อแปะเหมือนกันนะ
ครับ
นี่จังหวะเป็นของพันพยัคฆ์ซะเป็นส่วนใหญ่เลยครับ
เนี่ย มัน
โอ้แต่ละดอกนี้ถือว่าเข้าตากรรมการตลอดเลย
ครับผม
แต่เรียกว่าเตะแล้วกรรมการต้องขีดคะแนนให้ทุกครั้งเลย
มันเห็นชัดเจนอ่ะ
มันชัดนะนี่ฮะดูสิครับอย่างนี้ต้องลงคะแนนให้นะ
เนี่ยครับโอ้ยซ้าย แล้วพอมั่นใจเนี่ยออกเน้นน้ำหนักเลยโอ้ไปเลยนะครับ
ไปเลยทีนี้ โอ้โหเซียนมวยกำหนดตัดสินก่อนกรรมการแล้วครับ
นี่เขาบอกรู้ผลแพ้ชนะแล้ว
รู้เลยหมดยกสี่นี่ก็เขาจ่ายตังค์เลย
ครับ
คนที่ต่อสู้กันบนล็อกนะ
มีคนหลายคนเขาบอกมาดูมวยนี่เขารู้ได้ไงใครแพ้ชนะเขาบอกประสบการณ์ล้วน
นี่ คือถ้ามวยอย่างนี้ครับพี่น้องตัดสินก่อนกรรมการเลยจบยกสี่เนี่ยจ่ายตังค์กันแล้วครับ
ๆครับ ครับ
เพราะว่า 3A นี่ไม่ใช่มวยหมัดอาชีพ
อ่าฮะ
นะ 3A นี่ถ้ายก5ส่วนมากแล้วโอกาสที่จะพลิกชนะคู่ต่อสู้น้อยฮะมวยฝีมือถ้าไล่อย่างพันพยัคฆ์เนี่ยเขารู้เลยไล่เขายาก
ครับ
นี่ฮะ 3A ก็ต้องมาเสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกแล้วครับ ปาฏิหาริย์เท่านั้นฮะ
ก็ดูว่าต่อยพยัคฆ์ไม่ได้ต่อยง่ายๆนะครับแกยาวด้วย
วันนี้คู่นี้ชกกันในน้ำหนักที่ไม่มีการต่อน้ำหนักกันนะ
ครับ
ชกกันในน้ำหนักเท่าๆชก122แต่เป็นการ ชิงแชมป์126 ปอนด์เฟเธอร์เวทของลุมพินีด้วย
ครับ
นะมี126 ปอนด์แชมป์เฟเธอร์เวทเป็นเดิมพันนะคู่นี้นะ
ก็ถือว่าเป็นคู่ของ 3A ที่เจอ 3A แล้วไม่ถือว่าเป็นรอง 3A เยอะ
ครับ
ได้เสียครับ
คือ ก่อนชกชื่อพันพยัคฆ์นี่เป็นรองอยู่แล้วแต่ณเวลานี้
ครับผมแต่ขึ้นมาได้เสียเลย
เอาขึ้นมาได้เสียครับ
ครับผม
นี่คือ แชมป์เฟเธอร์เวท126 ปอนด์ลุมพินีคนใหม่ล่าสุดนะ
ครับ
ก็เป็นเกมที่พันพยัคฆ์ ยก4ยกเดียวนะก็เตะขาดเลยนะ
อืม
เรียกว่าเหยียบคันเร่งเห็นเลยยกนี้ 3A ก็ไม่มีตัวเลือกครับเกมก็บังคับให้ต้องเดินเข้ามาเตะมาต่อยแต่ว่าดูแล้วนะ เป้าเคลื่อนที่ฮะพันพยัคฆ์ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งให้ 3A ได้เสี่ยงอยู่แล้วครับ
แต่มันเข้าถึงยากด้วยพันพยัคฆ์ยาวเกินครับ
ครับดูฮะ ไม่ปะทะไม่จำเป็นแล้วครับ คุณออกอาวุธมาผมบังนะป้องกันตัวครับคุณหยุดผมก็ทำ
อืม
นี่จบเลยครับ
อันนี้ไม่หมดนะพี่แก
คือ นะ
เหนื่อยใจ
ไม่หมดครับ
ไม่รู้ทำยังไงนะ
คู่นี้นะใครแพ้ใครชนะ มีอีกหลายภาคแน่นอน
ครับ
ตามเกจิที่เขาให้ทัศนะไว้เพราะว่าวันนี้ชกในพิกัด122ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวดูว่าใคร
มีคนบอก 3A น้ำหนักนี้ไม่มีแรง
ไม่มีแรงไม่มีแรง
อ่า
นะฉะนั้น ปกติแล้วมวยระดับนี้นะ ไม่ค่อยจะมีแล้วว่าชกกันครั้งเดียว
ครับ
เช็คได้เลยคุณโอไปเช็คได้เลยว่าส่วนมากจะชกกัน
อ่า
สองครั้งเหมือนพันพยัคฆ์ชกกับพระจันทร์ฉายอย่างนี้ก็ต้องมีแก้มือ
อ่าฮะ ครับ
นี่เหมือนกันครับ 3A กับพันพยัคฆ์ผมว่าต้องมีไม่น้อยกว่า2ครั้งอ่ะเป็นอย่างน้อยนะ
รอจังหวะดีๆนะได้เจออีกแน่
เดี๋ยวมีครั้งต่อไปอาจจะเป็นคู่นี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
จะเป็นที่ไหนลุมพินีหรือราชดำเนินต้องติดตามแต่ตอนนี้เรารอเสียงระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นก่อน
ครับ
กรรมการชี้ขาดบนเวทีกรรมการขวัญรัตนรังสีให้สัญญาณบอกจบแล้วครับยกสุดท้าย
ยุติแล้ว
นี่คือน้ำใจนักกีฬารุ่นพี่รุ่นน้องครับก้มกราบขอโทษขออภัยหมดและได้รับการชูมือไปครับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์เป็นฝ่ายชนะและก็ทางด้าน นายสนามไพรบัญญลักษณ์ของสนามราชดำเนินขึ้นมาคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนลุมพินีคนใหม่